สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาพบกับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาบุญหลายไปผูกมัดตอนกลางคืนแล้วนะคะ ผูกเขาเสร็จก็จะได้ไปเกี่ยวหญ้าเนเปียต่อนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมื่อวานได้นำสับปะรดมาลงให้กับพังบุญหลายนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์อารีทองขินนะคะ แล้วก็ท่านดรชยานันท์นะคะ ที่ได้เอ็นดูกับพังบุญหลายนะคะ ได้นำสับปะรดมาช่วยกับพังบุญหลายค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญค่ะ และขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ยาย เดี๋ยวพาไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกองสับปะรดของคุณยายบุญหลายนะคะ ที่ท่านอาจารย์อารีทองกลิ่นกับท่านดรชยานันท์ได้นำมาช่วยให้กับพังบุญหลายนะคะ ค่ะ นี่นะคะสับปะรดที่ท่านอาจารย์อารีทองกลิ่นกับท่านดรชยานันท์ได้นำต้นสับปะรดมาช่วยเหลือพังบุญหลายกับแม่สีไพสองเชือกนะคะ เมื่อวาน ก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ ที่เอ็นดู ช้างพังบุญหลายกับแม่สีไพนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าให้โรคภัยเบียดเบียนนะคะ อันนี้ก็เป็นของน้องใหม่ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆค่ะ เดี๋ยวก็จะนำบุญหลายไปผูกมัดแล้วนะคะ จะเอาบุญหลายมาอาบน้ำก่อนค่ะ ค่ะ ก็เอาบุญหลายมาอาบน้ำก่อนนะคะ ระหว่างเดินมาเห็นสับปะรดก็เลยเอาสับปะรดมากินค่ะ เอาล้างน้ำด้วยนะคะ โหนางงามเนาะคุณยาย แหมต้องล้างน้ำออกก่อนจังสิกิน อาบน้ำเร็วจะเอาไปผูกแล้ว ตักเร็วตักเร็ว ยาย ที่อาบบ่อน้ำนี่ข้าตะความกินนี่ฮะ ว่าจะลดอาหารให้บุญหลายอยู่นะคะ คุณยายบุญหลายอ้วนมากค่ะ เดี๋ยวจะเดินไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกจากคุณยายบุญหลายก่อน เดี๋ยวจะไม่อาบน้ำนะคะ ถ้ามีหญ้าแล้วไม่ยอมอาบน้ำเลยนะคะ ตัก โอ้ย เปียกอีกแล้ว บ่ต้องอาบให้แม่ควานดอกคุณยายเอ้ย นั่น ไม่อาบแล้วนะคะ เห็นหญ้าอยู่ต่อหน้านะคะ เดี๋ยวจะเอารถเข็นหญ้าไปด้วยนะคะ อุ้ย ย่านแต่บ่ได้กินเนาะ มาหอดหม่องหอดบ่อนก่อนก็จั่งค่อยหอบก็บ่เป็น ค่ะ ก็ได้เอาคุณยายมาผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศก็ยังร้อนอยู่นะคะ พังลาดีก็เอามาผูกเรียบร้อยแล้ว คุณยายอ้วนมากเลยค่ะ จะลดอาหารให้คุณยายแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ช้างตกงานกันเยอะ มีอะไรเราก็พอช่วยกันได้ เราก็ช่วยๆ กันไปก่อน ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายคลิปที่สวนสามเหลี่ยมหลาย วันแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีคนดูแลช้างให้นะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปแล้วก็ ควานของเขาก็ไม่อยู่ด้วยค่ะ ก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ ควานของเขาไปหา ปลาค่ะ ถ้าจะไปก็ต้องโทรบอกพี่เขาไว้ก่อน เขาจะได้ อยู่บ้านนะคะ เขาจะได้ไม่ไปไหน ก็ว่าจะแบ่ง ไข่ไปให้พี่เขากินด้วยนะคะ เพราะว่า ก็พอมีพอแบ่งให้พี่เขาได้อยู่ ก็ช่วงนี้มีอะไรพอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันกินนะคะ ก็ นานแล้วแหละค่ะที่ไม่ได้ไปเยี่ยมพังวงเงินนะคะ แล้วก็ ท่านเอฟ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านไหนที่ อยากจะช่วยเหลือช้าง อีกหนึ่งเชือกที่อยู่ จังหวัดชัยภูมินะคะ ถ้าท่านอยากจะช่วยค่าอาหาร ก็ติดต่อ มาได้นะคะ จะให้เบอร์ แม่ควานไว้นะคะ คือเมื่อคืนแกโทรมาถามนะคะว่า อยากจะ โทรมาขอสับปะรดให้ช้างกินนะคะ ท่านอยากได้ ให้ท่านผู้ใหญ่ใจบุญได้ช่วยเหลืออาหารช้างนะคะ สับปะรดสักคันหนึ่งก็ยังดีค่ะ ยังไงก็ โทรมาหาแม่ควานได้นะคะ แล้วก็แม่ควานจะให้เบอร์ ของป้าเขาไปด้วยนะคะ แกอยู่จังหวัดชัยภูมิอยู่อำเภอจตุรัสค่ะ ก็ได้แนะนำท่านเหมือนกันว่า อยากจะให้ท่านอยาก แกขอเบอร์โทรท่าน อาจารย์ท่านดร.ชยานันท์ค่ะ ก็ได้ส่งเบอร์ไปให้ท่านเมื่อเช้าแล้วนะคะ ส่งไลน์ไปให้แกแล้ว ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ท่านจะติดต่อกันหรือยังนะคะ ก็ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดสนใจจะช่วยอาหารช้างให้กับป้าแกที่อยู่จังหวัดชัยภูมิก็ ช่วยได้นะคะ แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ท่าน ที่ได้เข้ามาชมคลิป ของช่องพังบุญหลายแล้วที่ได้ช่วยติดตามให้แล้วก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายก็ขอความเมตตากดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะและส่งกำลังใจมาให้กับช่องพังบุญหลายเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านค่ะที่กดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายค่ะยอดก็เริ่มจะขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่ควานค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ก็แม่ควานก็จะพยายามลงคลิปให้ทุกวันค่ะ จะได้ยอดติดตามเยอะๆนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ขอขอบคุณท่าน ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะที่ช่วยเหลืออาหารช้างให้กับพังบุญหลายนะคะท่าน อาจารย์อารี ทองกลิ่นนะคะแล้วก็ท่านดร.ชยานัญนะนะคะก็ขอขอบคุณท่านมากๆค่ะก็ขอ ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะขอบคุณ ท่านทั้งสองมากๆค่ะ วันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เพราะว่าเสียง รู้สึกจะแหบๆหน่อยนะคะ